เขาอย่างตอนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยหรือของเราเนี่ยเดี๋ยวขุดเดี๋ยวเจาะเดี๋ยวตัดต้นไม้ทำลายธรรมชาติมากแล้วธรรมชาติเอาคืนอ่ะก็อย่าบ่นนะ เพราะฉะนั้นที่เราแบบอย่างน้ำท่วมไม่มีต้นไม้รองรับ ตรงนี้ก็อย่าบ่นกันนะณตอนนี้คือแบบอย่างต่างประเทศมันจะเย็นแบบแห้งๆแต่เย็นเย็น
ใช่อันนี้เย็นอันนี้เย็นแบบมือได้ไหม
เย็น อันนี้เย็นฉ่ำๆฉ่ำๆแล้วแบบทำให้เราแบบว่า
ฉ่ำๆไม่ได้ใช่
มันสูดโอโซนได้แบบเต็มปอดนะคะ มันเป็นอะไรที่ว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมติว่าได้เห็นภาพตามที่ดิฉัน หรือแอสเซนหรือว่าบีถ่ายเนี่ยถ่ายรอบๆได้เลยนะคะ จะเห็นว่าอย่างพวกคุณมองไปข้างหลังตรงนู้นนะคะ คุณจะเก็บเกี่ยวความรู้สึกที่ว่าเวลาคุณเครียด คุณจะนึกถึงธรรมชาติ คือธรรมชาติบำบัดก็คือ แต่ฉันเห็นสาวเสื้อลายใส่กางเกงขาสั้นตรงหัวผืนด้วย
ผมถ่ายอยู่
ไอ้บ้าเหมือนกันเลยน้องพี่ขอเบอร์โทรให้ เอาเลยป่ะ ไลฟ์
โอ้ ไอ้ครูแบบเต็มยศมาก
บอกว่าเนี่ยค่ะอย่างหมอกอย่างเงี้ย
ถ่ายคลิปอยู่
ธรรมชาติเต็มๆแต่ไม่ได้
ถ่ายสองเครื่องเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่พระศรีภูมิที่ว่าเป็น
ไม่เป็นไรใช่ค่ะสองคน
ว่าเขาก็ต้องดูแลลูก
ที่ พระบรมสารีริก
one two one two three four take ถูกครับชะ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 คัตเตอร์ต่อถึง
เป็น เกจิจารย์ที่ แล้วก็เราไปดูอะไรที่ว่า
แล้วคัตเตอร์
นี่ขนาดลงมามันจะเย็นฉ่ำๆคือเย็นหนาวใช่ไหมแต่ต่าง
เออเย็นฉ่ำๆ เมื่อกี้เราเจอเราขับรถผ่านหมอกด้วยเนาะ
ค่ะ แต่เวลาต่างประเทศมันจะเย็นแบบแห้งๆ เย็นแบบว่าไอจากน้ำแข็งแบบนั้น
คนละแบบกัน
อันนี้คือเย็นแบบ
อันนี้
ตอนที่อยู่ที่ไหนนะคะ
นะคะตอนนี้เย็นธรรมดาค่ะ
แล้วตอนที่อยู่ที่สวีเดนเป็นยัง
คุณมานี่นะคุณมานี่
ตอนนี้เย็นธรรมดา
ไงคะ
คุณจะให้ดิฉันปั้นไหมคะคุณแล้ว
ค่ะ สมัยไม่เหมือนอยู่ปารีสปารีสมันจะเย็นมากกว่านี้นะคะสมัย
อ๋ออยู่ปารีส
สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
เออสวีเดน
นอร์เวย์สวีเดนอยู่มาหมด
ไปมาหมดแล้ว
อันนี้ปารีสค่ะเคย
ยุโรปนี่คุณยุโรปนั่นเลยเหรอ
ค่ะไอ้ฉันทัวร์ค่ะ ทัวร์ค่ะสมัยนั้นเรียนค่ะ
ทัวร์ค่ะทัวร์เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เรียนค่ะ คุณพ่อคุณแม่
ใช่
ไม่ไม่
มี
ใช่เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
คุณพ่อคุณแม่มีฐานะ
เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวเขาเลี้ยว
ค่ะ
ฐานะช่วงนั้นค่ะ
ฐานะ
ฐานะค่ะ
ฐานะดี
ค่ะดีค่ะ
ดี
ตอนนี้ไม่ได้นะคะตกลงมาแล้วค่ะแต่ก่อนนี้เป็นดาวค่ะ
ไม่หลุดนะ
อ๋ออ๋อดาวเลยคะดาวซินโดรม
ค่ะ
เออแบบสัญญาณ
ดาวรุ่งตอนนี้ตกลงมาแล้วค่ะ
อ๋อดาวรุ่ง อ๋อธรรมชาติสวยไหมคะเพื่อนๆ อืมอันนี้ก็ดาวเด่นประจำบ้านของคนหนึ่งนะคะดูนะดูนะคะดูนะคะ อันนั้นก็หญิงหน่อยใส่เสื้อแดงเกงนะ ผู้บริหารนะคะ อันนี้เราจะเห็นว่าแอดแต่ละคนนะคะ อันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ก่อนได้รอดแป๊บนึงแล้ว
ไปไหนหมดแล้วก็แวบมาก็แวบไปแวบมาแล้วก็
แวบมาแล้วก็แวบ
แวบมาก็แวบ
แวบไป
ไป
ไป
ซ้ำไปซ้ำมา
คนนี้ใคร คนนี้ใคร
แวบมา
คนนี้ใคร
แวบมาแล้วก็แวบ
สวัสดียัง
วันทูโตเทสถูกครับ
ไป
ค่ะ อันนี้คือคุณชื่ออะไร
วันทู ไอ้ที่ดู
ชื่ออะไรจ๊ะ
ลูกชายแม่ แล้วก็ขอกอดที
ไม่
ไม่
เอา
ลูกนี้โลน
อันนี้คือนี่คนนี้ใคร คนนี้ใคร คนนี้ใคร
คนนี้ใคร
คนนี้ใคร
วันทูโต
คนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกเด้
พี่ชายกอดได้
กอดช้า แล้วคนนี้ชื่ออะไร
อันนี้กอดได้
อันนี้ชื่ออ๋อมึงรักกันคนนี้ชื่ออะไร
วันทูโทเทส
คนนี้ชื่ออะไร
วันทูโทเทสถูครับ
อันนี้ตบได้
ตบได้
เอา
มีตู้ได้ตู้
ดูด้วย
ถ้าในท่าพี่ตานี่
คุณรักใครที่สุดนี่ คุณรักใครที่สุดสองคนเนี้ย
รักพี่ชายรักเขากันทุกคน นะวันทูโทเทสถูครับโอ้สวยมาก
และดิฉันน่ะรักใครที่สุดว้าย
นี่คนนี้ใคร
มาเห็นหมอเกศดูทำหน้านี่
คนนี้ใคร
สวยมาก
งั้นจับมือเดี๋ยวดึงเข้าหา
แล้วคนนี้อ่ะแล้วคนนี้อ่ะคนนี้ใคร
มันจับมือดึงเข้าหา
พ่อตา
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 ไอ้แจ็คแจ็คไอ้แจ็คถ่าย
โอ้โห อยู่เป็นค่ะเพื่อนๆ อยู่เป็น
วันดูแจ็ค
วันนี้คุณใส่ชุดอะไรคะ
เดี๋ยวก่อนดิคุณแม่
ใส่ชุดอะไรคะใส่ชุดอะไร
วันทูโทได้ตัวครับเดี๋ยวเขาไม่ยอมแล้ว ได้ไม่ดูเออนี่เป็นไง
อ่า ในชีวิตอยู่อีกแล้ว
เออแค่เนี้ย เออเอาเข้าไป
คนนี้ใคร อันนี้กอดได้อันนี้กอดได้
ไม่ได้นะมุมกล้องผิดเลยนะ
นั่น
มาดูให้ดูครับเฮ้ได้ดูลิตาลิตาหรือหยีตาเออลิตาเอ
อันนี้ผิดไปแล้ว ผิดคน อันนี้ผิดคน อันนี้เข้าผิดคน อันนี้ หัวเราะ อันนี้จะเข้าผิดคนนิดนึง
นี่วิวธรรมชาติดูวิวดีกว่า
หมอกมาหมอกมาหมอกมา
เนี่ย
คุณรัฐดูตื่นเต้นอ้าว
นี่ไม่มีอ่ะ
หมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว
คุณไม่ตื่นเต้นหน่อยแล้วคุณออกขวาไปหน่อย กล้องมัวเลย
เมื่อกี้ไม่มีอ่ะ
ระวังรถระวังรถ
เออ ไอ้นั่นเขาใช้
พอแล้วพอแล้ว
นั่นไอ้นี่มันก็ทำ
บรรยากาศดีมาก
ประกบคนของตัวเองไว้นะคะ
ไอ้หนูตามไปลูก
กระป๋องประกบคนของตัวเองไว้แอดแลน ไม่พี่ต้องมาถ่ายด้วยกันเลย ไม่ได้ต้องถ่ายพร้อมกันเลย
สวยนะหมอกกำลังมาเลยเนี่ย กำลังดีเลย
บอกแบบ ลม
ไม่รู้แล้วนึกว่าผู้ชาย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้ เฮ้ย
หนาวไหมคะ
มัน
หนาวไหม
มีเหรอเอ้าหนาวเลยหนาวเลยหนาวพี่เลย
หนาวเลยหนาวเลย
นั่นน่ะไอ้เหี้ยเจี๊ยบนี่ว่าดีไปลูกชายไม่มีอะไรหรอก มันมีเต้าได้ไงวะ
ไปเหยียบเขาได้โอ้โหวินาทีนี้
โอ้ ตายแล้วว่าเลย
วินาทีนี้แบบ เบอร์หนึ่ง
นี่แหละ
คุณใช่
เฮ้ยเจ๊ใหญ่บอกเขาเดี๋ยวเขาจัดการให้เอง
27 17
ไม่ใช่ไป
อันนี้เป็นวิดีโอ
เดี๋ยวคนลงเยอะขอระวังรถระวังรถลุงรถ
กี่นาทีแล้วคะลงละมาค่ะถ่ายรูปกันน้องบีถ่ายรูปให้หน่อย ส่งไปให้แม่ซันดูด้วย
เบิร์ดไปไหนเนี่ย
เออ
เมื่อกี้อยู่แกอยู่กับพี่บาสอะค่ะ
อันน่ะบาสอยู่นี่
ไม่เมื่อกี้อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
นี่ไปเอาขาแข้งลง
พูดไปเหรอ
ถอยมาออกนี่นายอยากเห็นหน้า